เป็นไงเลื่อนได้ด้วย genius สุดๆ สวัสดีครับครูป่องนะครับพบกับครูป่องได้ในช่องของครูป่อง OutClass นะครับในคลิปนี้นะครับครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการอ่านโน้ตทฤษฎีดนตรีสากลนะครับไม่ใช่สิทฤษฎีการอ่านโน้ตดนตรีสากลนะครับก็ต้องมีบรรทัด5เส้นไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวดำตัวกลมตัวขาวกุญแจซอลอ่านยังไงกุญแจฟาอ่านยังไงกุญแจโดอ่านยังไงและแต่ละกุญแจเนี่ยใช้แตกต่างกันยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องมารู้จักการไล่ลำดับตัวโน้ตก่อนการไล่ลำดับตัวโน้ตคืออะไร ดูกันนะครับการไล่ลำดับตัวโน้ตก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาก็จะต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจะต่อเรียงไปเรื่อยๆทีนี้ภาษาอังกฤษข้างบนคืออะไรภาษาอังกฤษข้างบนนะครับเป็นตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงนะครับภาษาอังกฤษข้างบนคือเป็นตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงต่างๆนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราคนไทยเนี่ยนะครับนักเรียนทุกคนที่ครูสอนมานะจะไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันแทนเสียงอะไรบ้าง นะครับโดยส่วนใหญ่นักเรียนก็จะคิดว่าดอเด็กดอเด็กคือโดอันนี้ของภาษาไทยนะดอเด็กคือโดแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษล่ะต้องเป็นตัว D แน่เลยตัว D แน่เลยใช่ไหมตัว D เอาตัว D ไปแทนโดอย่างนี้นะครับนี่ครูยกมาทั้งชุดเลยเห็นไหม D แทนโดถามว่าเป็นคำตอบที่ถูกไหมไม่ถูกนะครับ D แทนโดไม่ใช่นะครับทีนี้ครูจะให้เราจำแบบนี้นักเรียนคิดว่าเสียง F เนี่ยมันใกล้เคียงกับเสียงอะไรในไทยมากที่สุด นะมันคือนี่ นะครับ for fun F กับ for fun นะ F กับ for fun นะ F for fun นะมันก็คือเสียงฟานั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเรานะครับเอาเสียงฟาปึ๊บขึ้นมาเราจะรู้หมดเลยนะครับว่าตัวต่อไปเนี่ยคือเสียงอะไรบ้างนะครับง่ายมากถ้า F เท่ากับฟา G จะเท่ากับอะไรก็คือซอนนั่นเองนะถ้า G เท่ากับซอน A เท่ากับอะไร A ก็คือลา นะครับแค่นี้เองนะตอนนี้ครูต้องการให้เราเข้าใจพวกนี้ก่อน เรียงให้ได้แบบนี้นะโดเรมีฟาซอลลาทีโดเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากนี้นะครับครูจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ได้หมายถึงว่าพูดภาษาอังกฤษในการสอนนะใช้ตัวโน้ตเป็นภาษาอังกฤษของมันเองอย่างเช่นถ้าตัวโดครูจะเขียนเป็นตัว C เลยนะครับตัวเลเสียงเลครูจะเขียนเป็นตัว D นะโอเคนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับเราไปดู step ต่อไปเรามาอยู่กันที่บรรทัด5เส้นเป็นไง น่าเรียนปะล่ะ นะครับทีนี้ครูถามว่าถ้าสมมุติ ครูโน้ตมาไว้ตรงนี้ปึ๊บ นี่เป็นไงเลื่อนได้ด้วย genius สุดๆครูถามว่า โน้ตตรงนี้เสียงอะไรบ้าง ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าจะตอบได้ว่ามันเสียงอะไรต่อเมื่อมีอะไร มีตัวนี้นะต้องมีอันนี้มาก่อน กุญแจซอนถ้าคราวนี้มีกุญแจซอนมาเสร็จปุ๊บอ่านได้ยังตัวนี้เสียงอะไรตัวนี้เสียงอะไรตัวนี้เสียงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอ่านได้นะครับตราบใดที่ถ้าสมมติว่านักเรียนเห็นแค่บรรทัด5เส้นนะครับแล้วเจอโน้ตอย่างเงี้ยนะโดยที่ไม่มีกุญแจ นะครับเจอแค่นี้นักเรียนเห็นแค่นี้นะครับมันไม่สามารถอ่านเป็นเสียงได้นะว่ามันคือเสียงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกุญแจคือกำหนดว่าเส้นในบรรทัด5เส้นนะครับในบรรทัดเส้นเส้นไหนคือเสียงอะไร อ่ะเรามาดูวิธีการเขียนกุญแจซอน นะ ดูดีๆนะว่าครูเริ่มตั้งแต่เส้นอะไร เห็นไหมครับ ครูเริ่มที่เส้นนี้ นะ เส้นนี้ เริ่มช่องนี้ก็จริงแต่ว่าผ่านเส้นนี้เป็นเส้นแรกจำไว้ว่าพวกกุญแจพวกเนี้ยมันจะอาศัยเส้นนะมันจะไม่อาศัยช่องมันจะอาศัยเส้นเป็นหลักเป็นตัวบอกนะทุกกุญแจเลยไม่ว่าจะเป็นกุญแจซอนกุญแจฟากุญแจโดนะ คราวนี้คุณเริ่มกุญแจซอนที่เส้นนี้ดังนั้นแปลว่าง่ายมาก make sense สุดๆนะครับโน้ตตัวใดก็ตาม นะโน้ตตัวใดก็ตาม ครับนี่เห็นไหม สามสีเลยนะตัวใดก็ตามมีโน้ตอะไรอีกเอาเด็กหนึ่งชั้นมาด้วย ที่อยู่บนเส้นนี้ แปลว่าโน้ตตัวใดก็ตามที่อยู่ตรงเส้นนี้เส้นที่2เนี่ยนะครับคือเสียงซอนทั้งหมด นะ คือเสียงซอนทั้งหมดเสียงซอนก็คือเสียง ตัวอะไรตัวอะไรตัวซอนคือตัว G ตัว ดังนั้นนะครับดังนั้นถ้าโน้ตอยู่ตรงนี้นะ แล้วอยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับอันนี้ สูงขึ้นหรือต่ำกว่า ซอน ซอนอยู่เส้นนี้ ตัวนี้สูงขึ้นหรือต่ำกว่าซอน สูงขึ้นใช่ไหมสูงขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวอะไร ลาแค่นี้เองครับ สูงขึ้น1 step นะสูงขึ้น1เสียงแล้วถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่คืออะไรก็คือ T นะก็คือตัว B เปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้ดูง่ายๆนะครับก็คือตัว B แล้วถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ ใช่มันคือตัว C นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่ก็ D นะครับ D อันนี้ล่ะ E เห็นไหม มันไล่ไปเรื่อยๆครับ แค่นี้เอง ถามว่าดังนั้นตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ อันนี้คืออะไรถ้าในเมื่อ G อยู่นี่ อันนี้สูงกว่าหรือต่ำกว่าเราแค่ดูแค่นั้นเองมันอยู่เตี้ยกว่าหรือมันอยู่สูงกว่าถ้ามันอยู่เตี้ยกว่าเราก็นับถอยหลัง ซอนแล้วอะไรซอนแล้วฟา ฟาแล้วมี มีแล้วตัวนี้ตัวอะไร เดี๋ยวนะ D D คือเสียงเลนะเลนะครับโอเคเห็นไหม จบแล้วเนี่ยโอ้โหมีตั้งหลายบรรทัดสรุปอ่านแค่บรรทัดเดียวอ่านจบเลยเผื่อใครยังไม่เห็นเดี๋ยวเอาซูมให้ดูใหญ่ๆนะ เราลองดูทำไม นะครับโอเค ดูดีนะกุญแจซอนนะครับปึ๊บวิธีเขียน ก็คือโน้ตตัวนี้ตัวซอน นะเราให้ใช้คำตัว D นะถอยหลังถอยหลังลงตัวฟา ตัวมี ใช่ไหม ต่อไป เร ต่อไปเส้นหมดแล้วทำไง เส้นหมดแล้วเติม นะครับ จะเรียกว่า ledger line นะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือเส้นน้อยนะภาษาอังกฤษก็คือ ledger line ledger line นะครับ คราวนี้ตัว T เราก็ต่อลงมา ปึ๊บก็คือตัว B แค่นั้นเองนะครับเห็นไหมมันง่ายมากเลยอ่ะคือมันแบบ แค่นั้นเองคือเราไม่ต้องไปนั่งจำนะนักเรียนไม่ต้องมาจำว่าเส้นนี้คือ E นะเราไม่ต้องมาจำว่าเส้นที่1คือ E เส้นที่2คือซอนเส้นที่3คือ T นะครับเราไม่ต้องจำเลยเราจำแค่นี้มันมาคู่กัน นะมันมาคู่กัน กุญแจซอนบอกเสียงซอนแค่นั้นกุญแจซอนบอกเสียงซอนกุญแจฟาบอกเสียงฟากุญแจโดบอกเสียงโดนะครับ โอเคคราวนี้มาดูอันต่อไป เรามาดูนี้ นะครับอันนี้ครูได้ทำให้เราดูแบบง่ายๆนะครับก็คือไล่สเกลขึ้นมาซอนลาทีโดเรมีฟาซอนนะครับส่วนตัวนี้เราข้ามไปก่อนนะ อันนี้คือ time signature นะครับเดี๋ยวคุณจะมาสอนทีหลังนะเอาเรื่องอ่านเสียงให้ออกก่อนว่าแต่ละเสียงมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เราดูนะครับอันนี้ก็คือ ledger line ที่ต่อมาเห็นไหม ต่อลงมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อลงมาแล้วก็เป็นนี้ นะ เสียงลา เสียงซอน นะนี่เสียงทีใช่ไหมอันนี้ต่อขึ้นได้ไหมต่อได้นะครับอันนี้เป็นเสียงอะไร ลองนับดู นี่คืออะไร โด เรมีฟาซอนไล่ทีละ step ลาทีโดนะครับมีแค่นี้เองเห็นไหมว่ามันง่ายมากๆบรรทัด5เส้นมันบอกแค่นี้เองนะครับบอกแค่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนเสียงอะไรเสียงอะไรนะครับแค่นั้นคราวนี้เราต้องมารู้จักสเกลละนะกูจะพาเราไปดูสเกล นะครับอันนี้ก็คือสเกล C major scale นะครับ C major scale C major scale คืออะไรก็คือสเกลที่เริ่มจากเสียง C นั่นคือเสียงโดนะเริ่มจากตัวโดนะครับไปถึงโดเริ่มโดจบโดนะเห็นไหมมีทั้งหมดกี่เสียง 7นะเด็กชอบตอบครูว่ามี8ดูดีนะครับมี7เสียงตัวนี้มันเสียงเดียวกันเราไม่นับนะครับก็คือโดเห็นไหมเส้นน้อยเส้นแรก ledger line เส้นแรก เลติดเส้นที่1มีฟาซอนนี่เห็นไหมว่า กุญแจซอนอยู่ตรงนี้ นะ ไว้บอกเสียงซอน เห็นไหมสวยงาม อันนี้ก็ลาทีโดนะครับจบนะครับ โอเคนะครับสำหรับกุญแจซอนนะครับนักเรียนก็สามารถอ่านออกแล้วนะครับใครที่ยังอ่านไม่ได้ก็ลองย้อนกลับมาทบทวนหรือว่าใครมีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรนะครับก็ ทิ้งเอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับใต้คลิปคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้คลิปแรกนะครับก็จบที่กุญแจซอนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงกุญแจฟาก็จะมาต่อในคลิปถัดไปนะครับก็ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจทบทวนบทเรียนในเวลาที่อยู่บ้านได้นะครับตลอดเวลาขอทุกคนสงสัยอะไรนะครับทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวครูจะมาตอบถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะครับกด Subscribe ไว้มันจะอยู่ตรงนี้นะโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับกุญแจฟาครับสวัสดีครับ